ครับวันนี้ มาแล้วขอโทษด้วยครับเสียงมันรบกวนนะครับ
มาแล้วครับรถปืนของใหญ่นะครับ
นี่ครับเราจะได้อันนี้ นี่ผมเราจะได้ เฉียมดูว่าเขาจะได้อะไรครับ
โอ้ยเมื่อกี้
โอ้โห
ปิดดิ
ได้เงิน100นะครับ โอ้ไม่เป็นไรครับ นี่ครับผมเสี่ยงอีกที จะได้อะไรไปดูกันเลย ได้ โอ้โหได้150ครับเสี่ยงอีกรอบนึงไม่ นี่ไฟนะไม่รู้ไฟ
อ้าวมันจะหมดแล้วเงินซื้ออีกนะ
อะไร มันบอกให้อะไรนะครับโทษด้วยครับ
วัน เหลือ1 บาทเองเงินเศร้าอ่ะ
ไม่รู้ครับมันบอกให้อะไร
เอาไปกินไป
โอ้โห
ไม่เป็นไร
งานลาวานะครับ นี่ครับมันจะมี นี่มีตัวเป้าด้วยนะ
มีตัวโหดๆแต่ไม่ได้ถ่ายมัน
มันมีทางไหมครับ
ซีเรียสมาก
นี่เราจะขึ้นครับ
โอ้
เริ่มแล้วครับ
ย
มัน
ยายโอ้ยจระเข้
ทูที่ไปได้ มาเลยครับ
น้ำตา น้ำตาจระ
โอ้ยโอ้โห
เอานั่งแล้วนะย้ายไปนั่ง
มา
อ้าฮิปโป ขอถ่ายแชร์
ไปครับไปต่อได้
สามารถถ่ายได้แล้วครับ
นี่ครับ
น้องฮิปโปเราจะเล่นหุ่นไล่กาให้ดู
มัน
แชะเลยโหฮิปโปเราสวยงามมากครับ
พี่นะโปรแกรมมา
นะ
เขามารถ
ม้ากำลังเล่นฟุตบอล
นี่ครับนี่
พี่ongree cast เกมอยู่อย่าไปยุ่งกับมัน และคุณช้างหำเหม็น
นี่ครับ
อย่าพูดอะไรนะ
นี่
ในที่สุดเราก็
โอ้โหมีตัวครับ
จะได้เงินอีกใหม่ ครั้งหนึ่งเลยนะครับ
เขาบอกให้ชนนี่ได้แล้วไปเรื่อยๆนี่ครับนี่
อาหารเราก็หมดแต่เรามีเงินอยู่ 2 บาทเรา
นี่ โอ้ตกลาวา
วันนี้เรารวยเราซื้อพิซซ่า
นะครับผมเสียใจด้วย ตกลาวา เขาทำอะไร
นี่พอเทมัส
โอ้โห ดูเลยนะ แพนด้าเป็นไร จบการแสดงเท่านี้ครับโอ้
ยาย
ขอโทษด้วยนะครับ
เสนีคำ
พี่นักดูตรงไหนอ่ะ ดูตรงไหนอ่ะ ดู
จบวิ